หนูรู้ไหมตอนนี้ที่คนป่วยนะ อย่างเช่นเป็นผื่นนอนหลับไม่สนิท ตื่นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น มันจริงๆมันเป็นปัญหามาจากร่างกายอะสะสมสารพิษสารเคมีไว้เยอะ แต่คนน่ะหลงทาง ไปพยายามเพิ่มกันแต่โปรไบโอติก โปรไบโอติกเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดสารพิษสารเคมีมันสะสมอะมันก็เกิดอาการนี้เหมือนกันอะเธอดูอาหารที่กิน วันนี้มามาตลาด เจ้านี้มาซื้อประจำนะ เพราะเขาจะเขียนเลยว่านะผลไม้เกษตรอินทรีย์ and ปลอดสาร สะดวกปลอดภัย เธอเห็นไหม คือคนส่วนมากไม่สามารถเลือกกินของพวกนี้ได้ ถามตัวเองทุกวันนี้ซื้อของในตลาดทั่วไปหรือเลือกของที่เป็นเกรดปลอดสาร เกรดปลอดภัย ถ้าเกิดทุกวันนี้ซื้อของตลาดทั่วไป มันไม่ได้เป็นอาหารเกรดปลอดภัย ซึ่งไม่มีใครหรอกที่กินอาหารเกรดปลอดภัยได้ทุกวัน มาเองก็เหมือนกันทานได้บางมื้อ แปลว่าคนที่เริ่มเป็นผื่น นอนหลับไม่สนิท ถ่ายได้ไม่คล่อง ถ่ายฝืด พวกนี้นะ ตื่นมาแล้วไม่สดชื่นมึนๆหัว พวกนี้มันเป็นอาการของสารพิษสารเคมีสะสม มันต้องมาใช้ Insolar เพราะ Insolar มันช่วยดันสารพิษ สารเคมีที่สะสมในร่างกายทิ้งให้ ช่วยซ่อม ดี เอ็น เอ ให้ ช่วยทำให้สารพิษสารเคมีออกจากร่างกาย ร่างกายเราสะอาดขึ้น ผื่นมันก็หายไป การนอนหลับมันก็กลับมาดีขึ้น ความรู้สึกสดชื่นเมื่อตื่นนอน มันก็กลับขึ้นมา Insolar หลับลึกตื่นสมอง bright ได้ดีท็อกซ์ ใครมีปัญหาไปลองใช้ดูนะ